เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Day on Earth นะครับผมคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะไปทำอีเวนต์นักสะสมนะครับคุณผู้ชมครับ ก็อันนี้ก็นักสะสมอันนี้ก็จะมีของให้ก็ตามนี้เลยนะคุณผู้ชมครับแล้วก็มันจะมีที่ไหนบ้างก็คือที่ที่เราจะพบพวกโปสเตอร์พวกนี้นะครับก็มีที่หอสังเกตการณ์นะครับมีที่โรงแรมนะแล้วก็มีที่บังเกอร์นะครับบังเกอร์เนี่ยมีทั้ง A และ B เลยนะครับแต่ว่าบังเกอร์ B เนี่ยจะมีแค่อยู่ด้านหน้าเฉยๆนะครับส่วนบังเกอร์ A เนี่ยก็จะมีชั้นสอง สาม สี่เลยนะครับแล้วก็มีที่ปั้มน้ำมันมีที่ฟาร์มสถานีตำรวจนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่ท่าเรือก็มีนะครับแล้วก็ที่ป่าติดเชื้อก็มีเออแต่ในนี้มันไม่ได้บอกไว้นะครับส่วนหอสังเกตการเนี่ยมีทั้งทั้งสองหอเลยนะครับก็คือทั้งหอทางทิศเหนือนะครับแล้วก็ ทางที่ที่มันใกล้ๆกับสถานีตำรวจเนาะเออก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปหาพวกโปสเตอร์พวกนี้กันนะครับคุณผู้ชมโอเคครับก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าก่อนไปรับชมคลิปนี้นะครับยังไงผมฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม อันนี้ผมก็จะมาหอสังเกตการณ์ก่อนนะครับทางทิศเหนือเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะไล่ลงไปนะครับ ปกติเนี่ยแถวหอสังเกตการณ์มันจะมีอ่าหนึ่งใบหรือสองใบแค่นั้นเองนะครับจะไม่เกินนี้นะอันนี้ก็เจอโปสเตอร์สีเหลืองนะครับอันเดียวนะตอนนี้ที่ผมอ่าเดินวนดูนะครับน่าจะมีแค่อันเดียวนี่แหละเออ สถานที่ต่อไปครับผมจะไปลุยที่ฟาร์มลำห้วยต่อเลยนะครับผม ครับมาถึงก็เจอเลยแล้วนะครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นโปสเตอร์สีเขียวนะครับในฟาร์มถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมี สองถึงสาม อันนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะคุณผู้ชม แล้วก็มันเคยมีอยู่ตรงนี้นะครับที่ผมเคยเจอนะแต่อันนี้ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับอ่าอันนี้ไม่มีนะครับปกติเนี่ยผมจะเจออยู่ในแถวนี้ด้วยนะใบหนึ่งนะครับแต่มันน่าจะเปลี่ยนที่แล้วเนาะเออเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันอยู่แถวไหนกันนะ ครับเข้ามาตรงนี้ก็อ่าอยู่ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับเป็นโปสเตอร์สีเหลืองนะครับคุณผู้ชม ครับแล้วก็อยู่ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับเข้ามาด้านในอ่าเกือบสุดเลยนะครับ นี่จะอยู่ตรงนี้ครับ ที่ฟาร์มลำห้วยก็จะมีทั้งหมดอยู่สามอันนะครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อที่อื่นเลยนะครับ อันนี้ก็มาต่อที่โรงแรมนะครับคุณผู้ชมครับนี่อยู่ในห้องนี้หนึ่งใบนะครับ ครับแล้วก็ห้องข้างในสุดนะครับอีกหนึ่งใบนะครับตอนนี้โรงแรมมีอยู่สองใบนะครับคุณผู้ชม สรุปคือที่โรงแรมมีสองใบนะครับเดี๋ยวเราไปลุยที่อื่นกันต่อครับ มาต่อกันที่บังเกอร์ B นะครับคุณผู้ชมครับ โอ้ยผิดทางเว้ยคุณผู้ชม เดินผิดทาง มาทางนี้นะครับทางเข้านะ อ่าในนี้น่านี่อยู่ตรงนี้ครับหนึ่งใบครับ โอเคเราพบแล้วนะครับก็คือบังเกอร์ B เนี่ยมันมีแค่ตรงนี้แค่หนึ่งใบเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยที่อื่นกันต่อครับ ส่วนที่ปั้มน้ำมันมีอ่าหนึ่งใบนะครับสีเขียวนะคุณผู้ชมครับ ครับก็มาถึงบังเกอร์ A แล้วนะครับซึ่งบังเกอร์ A เนี่ยใช้เวลาด้วยนะครับเพราะว่ามันเยอะเนาะอันนี้ชั้นบนสุดเลยนะครับพบโปสเตอร์หนึ่งอันนะคุณผู้ชมครับ ต่อไปก็เดี๋ยวเราจะลงไปชั้นอ่าชั้นที่หนึ่งกันนะครับโอเคคุณผู้ชมครับ ลงมานะครับใบที่สองนะคุณผู้ชมครับจะอยู่ตรงนี้นะครับชั้นที่หนึ่งเลยนะ นี่พบอีกหนึ่งใบนะครับอยู่ชั้นที่หนึ่งเลยนะคุณผู้ชมครับส่วนใบที่สามครับอยู่ชั้นสองนะคุณผู้ชมครับนี่จะอยู่ในห้องเออแทบจะเคลียร์สุดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ครับมาต่อกันใบที่สี่เลยนะคุณผู้ชมครับจะอยู่ชั้นสามนะคุณผู้ชมครับนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งใบนะ ก็ระหว่างรอลากซอมบี้นะครับก็ดูกล่องจดหมายก่อนนะเดี๋ยวผมเปิดของอ้าวคุณผู้ชมผมได้โอ้ยได้สองอันเลยเว้ยคุณผู้ชมครับ นี่ได้กางเกงลายเสือดาวแล้วก็ได้พิมพ์เขียวรถด้วยเออโมเดลแคชเชอร์ แคชเชอร์เออสวยสวยอยู่ครับคุณผู้ชมเออได้สองอันเลยว่ะ แล้วก็เอ้ยผมได้กระเป๋าด้วยนี่ว่าใช่ป่าวะ เออผมได้กระเป๋าด้วยเออคุณผู้ชม ผมได้สามอย่างดิถ้าอย่างนั้นนะเออ อันนี้ไหนๆผมก็มาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับผมก็จะทำบั๊ก จัดการซอมบี้ไปเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเก็บการ์ดนะครับไปแลกของนะครับแต่ผมจะยังไม่เก็บนะเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังนะครับ นี่ก็จัดการพวกซอมบี้ไปก่อนเลยโอ้โหคุณผู้ชมมันเหลือตรงนู้นอีกตัวนึงนี่ว่า รีบไปหน่อยเออไอตัวนี้มาช้ากับเพื่อนเลย ไม่เป็นไรนะครับเรายังมีปืนอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเราไปหาโปสเตอร์กันต่อครับ มาลุยกันต่อชั้นสี่นะครับเปิดมาก็จะเจอเลยนะครับคุณผู้ชมเจอซอมบี้นะไม่ได้เจอการ์ดการ์ดอยู่ด้านหลังนู่นเลยเอ้ยไม่ใช่การ์ดเจอโปสเตอร์ โอเคอันนี้ก็จัดการซอมบี้ไปก่อนนะครับคุณผู้ชม ไปจัดการไปเรียบร้อยอ่าอันนี้ก็จะเป็นใบที่เท่าไหร่วะใบใบที่ห้าเออใบที่ห้าเรียบร้อยครับอยู่ชั้นสี่นะ ใบที่ห้านะครับคุณผู้ชมเจออีกหนึ่งใบนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเคลียร์ซอมบี้เดินไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนใบที่หกครับคุณผู้ชมอยู่ตรงนี้ครับอยู่ในห้องน้ำแข็งนะครับคุณผู้ชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเคลียร์บังเกอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับชั้นหนึ่งถึงชั้นสี่นะครับทั้งหมดมีอยู่หกใบนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็ไหนๆก็เคลียร์แล้วผมขอเก็บของนี้หน่อย เออได้ระเบิดคืนมานะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ก็ใช้ไปสามลูกเนาะตอนที่ว่าลากซอมบี้ชั้นสามนะครับ ส่วนกล่องนี้มีอะไรบ้างเอ่ย อันนี้อ่ามียาครับโอเคเดี๋ยวเก็บไปนะครับของก็จะมีประมาณนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับ อันนี้ก็มาที่หอสังเกตการณ์นะครับตรงที่ใกล้กับบังเกอร์ A เลยนะคุณผู้ชมครับเจอตรงนี้อีกหนึ่งใบนะครับคุณผู้ชมน่าจะมีแค่นี้นะครับน่าจะมีแค่ใบเดียวนะตอนนี้ผม อ่าได้เกือบจะครบแล้วนะ นี่ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับผม ส่วนที่สถานีตำรวจก็จะอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับมีหนึ่งใบนะคุณผู้ชมครับ ที่สถานีตำรวจนะครับมีแค่ใบเดียวนะครับคุณผู้ชมครับไปครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับผม ครับมาต่อกันที่ป่าติดเชื้อเลยนะครับคุณผู้ชม อ่าพวกใบอันเนี้ยมันก็น่าจะอยู่ประมาณกลางๆแมปนะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ แต่ผมดูอ่าเจอแล้วนี่คุณผู้ชมจะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่แถวๆกลางๆแมปนี่แหละเออ มีแค่ใบเดียวนะครับป่าเออสำหรับป่าติดเชื้อนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปอ่าที่ท่าเรือกันต่อเลยครับผม อันนี้ก็เป็นสถานที่สุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชมที่เราจะมาหาโปสเตอร์กันนะครับ อ่าเจอแล้วนี่อยู่ตรงนู้น ออกมาด้านนอกฝั่งนี้เลยนะครับ อ่าเรียบร้อยครับตอนนี้โปสเตอร์ของเราได้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครบหมดทุกอันเลยคุณผู้ชมนี่ประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าคลิปหา โปสเตอร์นะครับสำหรับอีเวนต์ นักสะสมนะครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็มาหาโปสเตอร์ให้กับคุณผู้ชมที่อยากรู้นะครับว่ามันอยู่แถวไหนบ้างอะเนาะ โอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะยังไงผมฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม